ฉันยิ่งเห็นเธอยิ่งชอบ ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งรู้ว่าใช่ ยิ่งพูดคุย J Crown Booster Whitening Body Lotion Booster Lotion ผิวกาย จากจ๊ะนงผณี
พี่เลนมานี่เร็ว
โอ๊ยอะไรเนี่ย
นี่มาคีบตุ๊กตากัน
ชอบเหรอเราอะ
ชอบมากเลยค่ะ
ไร้สาระ
เอาพี่เลนลองเล่นดูก่อนสิ อาจจะติดใจโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะ
ไม่เอาอะพี่เอาเงินที่เล่นเนี่ยไปซื้อของดีกว่าเสียเงินเหมือนกันแต่ได้ของแน่นอน
ไม่เหมือนกัน เสียเงินเหมือนกันก็จริงแต่อันนี้มันต้องใช้ความพยายามและความอดทนนะคะ
เราจะใช้ชีวิตให้ยากทำไมอ่ะ
ไม่ยากเลยพี่เลน ถ้าพี่พยายามทำให้มันสำเร็จนะ ลองดูสิ มา เอาเร็วมาลองเร็ว สนุกจะตาย
เสียตังค์เปล่าๆเลย
พี่เลนขึ้นอีกขึ้นอีก นั่นแหละลองเลยลองเลยลองเลย โอ้ย
เห็นไหมล่ะ
อีกนิดเดียวเองอะอีกนิดเดียวเองเอาใหม่ เลิฟมีอีกเยอะ นี่
คนอย่างอีเลนนะ ไม่มีวันยอมแพ้ เลิฟดูพี่นะ
ไหน
เอาละพี่ว่ารอบเนี้ย
ได้
ได้
เก่งมาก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 เก่งที่สุด โอ้ย
เลิฟดูดิน่ารักอะเลิฟ
น่ารักจริงๆด้วย
ขอบคุณนะที่พามาทำอะไรสนุกๆแบบเนี้ย
เล่นแค่นี้พี่เลนไม่เห็นต้องขอบคุณเลยไม่ใช่หน้าที่ของเลิฟแต่เลิฟอยากทำให้นะ
นี่ มาทำอะไรกันเนี่ยยังไงสองคนเนี้ย มาฉลองอะไรกันไม่เห็นบอกเลย
ฉลองอะไรแล้วก็แค่พาพี่เลนมา
เราแค่บังเอิญเจอกันเฉยๆอะ
สรุปพามาหรือบังเอิญเอาให้ตรงกันนะ
แล้ว นี่มาไงอะไหนมากับแพทได้เนี่ย เป็นไงโอเคไหมมึง
เรื่องของฉัน
โอเค
ก็ พี่ก็พามาเดินเล่นไงดูว่าแถวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง
น่าสนใจ นี่หรือเปล่า
นี่ มานี่ เราอะไม่ต้องพูดเยอะว่าเรื่องเราอะพี่แซวได้เยอะ
โอเค ยอมนะครับพี่
ดีมาก
แล้วนี่ไปไหนกันต่อปะ
ก็เดี๋ยวกลับร้านเลยอะ
อ้าว
ฮะ
แล้วครีมลูกตาหนูอ่ะ
ก็ หมดลมแล้วอะกลับเถอะ
อ้าวพี่ลิน
ไอ้เลิฟตัวซวย
เร็วดิค่ะพี่ลินพี่ลินรอด้วย กลับไหมล่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ทำไมก็แค่จะกลับ
ไม่ ทำไมพี่ถึงบอกคนอื่นไม่ได้ว่าเรามาด้วยกัน
แล้วทำไมจะต้องบอกก็ไม่มีอะไรนี่
ไม่มีแล้วทำไมพี่ถึงบอกตรงไม่ได้ หรือเพราะว่าพี่มี
พี่ไม่มีอะไรที่จะต้องมีด้วย
ก็ดี
แล้วจะโมโหทำไมอ่ะเดี๋ยวคนอื่นก็เข้าใจผิดกันหรอกเพราะเราไม่ได้คิดอะไรกัน
พี่ไม่คิดแต่เลิฟคิด นี่พี่ดูไม่ออกเหรอหรือว่าพี่แกล้งทำเป็นไม่รู้อ่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
ก็เรื่องนี้ไง
แล้วเรื่องนี้มันคือเรื่องอะไร
ก็เรื่องที่เลิฟชอบพี่ไง เลิฟชอบพี่เลนนะ
อย่ามาตลกเลิฟ ชีวิตพี่ไม่มีเวลามาสนใจอะไรพวกนี้หรอกนะ
แล้วชีวิตพี่มันทำไมนักหนา
ชีวิตพี่มีอะไรนักหนาเหรอเลิฟฟังนะพี่โดนพักงานทั้งที่พี่ทุ่มเทกับงานมาโดยตลอดอะพี่โดนแฟนนอกใจไปมีอะไรกับน้องที่ทำงานที่คอยเหยียบย่ำชีวิตพี่ซ้ำเติมพี่อะพี่มานั่งทบทวนตัวเองนะเว้ยทำไมเรื่องหาเหวพวกเนี้ยต้องเกิดขึ้นกับพี่พี่ผิดอะไรอะ
พี่เลนไม่ได้ผิดอะไร
ใช่ไงเลิฟ พี่ไม่ผิดอะไรเลยแล้วทำไมจะต้องเป็นพี่ที่ต้องมาเจอเรื่องพวกนี้ด้วยทำไมพี่จะต้องมาเจ็บปวดเสียใจแบบนี้อยู่เรื่อยเลยอะ
พี่เลน
ดังนั้น พี่ไม่มีเวลาไปรักใครหรอกแค่พี่รักตัวเองอะพี่ยังทำไม่ได้เลยเลิฟไม่เข้าใจพี่หรอก
ก็ให้เลิฟช่วยไง ให้เลิฟช่วยรักถ้าพี่รักตัวเองไม่ได้อะ ก็แค่รับความรักจากเลิฟไปแทนนะ
ติดไข้พี่แล้วเหรอ
ติดไข้ไหมไม่รู้ค่ะ แต่ถ้าถามว่าติดพี่ไหม ตอบได้ว่าใช่
แอบตามพี่มาละสิ
พอดีติด GPS ไว้ค่ะ เลิฟไม่ได้เล่นกับความรู้สึกพี่นะ รอพี่เรนได้ทั้งชีวิต เหมือนกับว่าความรู้สึกทุกอย่างหยุดนิ่ง และก็มีพี่คนเดียวที่อยู่ในสายตาเลิฟจนถึงทุกวันนี้
แค่มีอะไรกันน่ะไม่จำเป็นต้องบอกทุกเรื่องป่ะ
พี่ดีสนุกเหรอคะ ที่เล่นกับความรู้สึกคนอื่นอะ
เคยเป็นของฉันแบบนี้ ดูแลตัวเองได้อย่างดี ไม่เข้าใกล้ใครก็ไม่เจ็บ ไม่ต้องเก็บใครมาคาดหวัง แล้วยังไงเธอมาจากไหน ผิดจากที่คิดไว้อย่างดี ไหนจะสายตา ไหนจะท่าที เสียอาการยอมรับว่าเสียอาการ เจอยิ้มเธอเข้าไป ใจที่มันเคยร้อนล้อมละลาย I'm losing my control. I've got to let it go. You're keeping me alive. I just cannot hide, even if it's wrong. Alright. จะกอดเธอเอาไว้อย่างนี้ และเก็บความทรงจำทุกนาที ยิ่งเข้าใกล้ใจก็ยิ่งสั่น เลยเผลอเก็บเธอมาคาดหวัง แล้วยังไงเป็นเธอใช่ไหม ที่เข้ามาเปิดหัวใจดวงนี้ ไหนจะสายตา ไหนจะท่าที